สวัสดีแฟนผีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารเพิ่มเติมนะครับจากคลิปเมื่อเช้านี้นะฮะ มีการเคาะประเด็นกันไปพอสมควรแล้วนะจากคลิปเมื่อเช้านะครับทีนี้ก็ยังมีอีกบางประเด็นที่ผมยังไม่ได้พูดถึงกันนะครับก็เอามาเคาะกันในช่วงเย็นๆค่ำๆแบบนี้นะครับโอเคเรามาพูดถึงกันดีกว่านะครับซึ่งมันมีกระแสข่าวกอสซิปนะครับ เกี่ยวกับการนักเตะที่ย้ายออกย้ายเข้าแล้วแหละนะครับซึ่ง ก็ต้องบอกนะฮะว่าช่วงนี้มันไม่มีโปรแกรมการแข่งขันนะครับแล้วก็ข่าวในเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยมันจะเยอะเป็นพิเศษมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับก็เอามาเคาะกันหน่อยนะครับแล้วก็ข่าวเนี้ยมันเกี่ยวโยงไปที่เดียโก้ดาโลนะครับแบ็คขวาดาวรุ่งของเรานะครับที่ เราไปซื้อมาในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการเรียกใช้แบบอย่างเป็นทางการเลย คือความหมายของผมเนี่ยก็คือยังไม่ได้เรียกใช้แบบ ให้คุ้มกับค่าตัวหรือว่ามีการเรียกใช้แบบต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นักเตะรายเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับส่วนใหญ่จะเป็นตัวสำรองนะฮะ ซึ่งมันมีการเล่นข่าวมาจากเดอะซันนะครับซึ่งเดอะซันเนี่ยแน่นอนนะครับพอทุกคนได้ยินสื่อชื่อนี้เล่นข่าวกันออกมามันก็มองว่าเป็นข่าวกอสซิปละซึ่งผมก็แนะนำเหมือนเดิมนะว่าฟังหูไว้หูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงความเป็นไปได้กันแล้วก็ข้อมูลที่เขาตีตีข่าวกันออกมานะครับว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมนะครับหรือว่ามันออกแนวโอเวอร์เกินไปหรือออกแนวแบบ จินตนาการเกินจริงอะนะครับนะ ซึ่ง ทางเดอะซันเนี่ยรายงานกันออกมานะครับโซชาเนี่ยเพิ่งซื้อวันบิซาก้ามาในราคาห้าสิบล้านปอนด์จากช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยึดตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงได้แล้วนะครับในระบบแนวรับสี่คนบ้างหรือว่าเป็นหลังสามก็ยังไงก็ต้องมีวันบิซาก้าเป็นตัวจริงอ่ะนะฮะพูดกันแบบตรงๆนะครับแล้วก็เดียโก้ดาโลเนี่ยที่เพิ่งซื้อกันเข้ามาก็มีปัญหาพอสมควรใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกไป เรื่องของอาการบาดเจ็บบ้างเรื่องของตำแหน่งบ้างนะครับก็เลยทำให้มีโอกาสลงเล่นน้อยครั้งนะครับแต่ว่า เขาก็มีความหลากหลายนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาเคาะกัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาบอกว่า ทางเดียโก้ดาโลเนี่ยคือโซชามองว่านักเตะรายเนี่ยเหมือนกับไม่ค่อยพัฒนา นะครับแล้วก็ ในจุดๆนั้นเนี่ยทางโซชามองว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันไม่ไหวแล้วนะครับแค่อายุไม่เท่าไหร่เนี่ยแต่เจ้าตัวเนี่ยเหมือนกับไร้การพัฒนาไม่มีความทุ่มเทก็เลยคิดว่าเตรียมที่จะปล่อย ดาวรุ่งรายนี้ออกจากทีมนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ซึ่งแบ็คขวารายนี้ ถ้าเล่นข่าวมาตอนนี้เขาบอกว่ามันมีสามทีมนะครับประมาณ สองถึงสาม ทีมทีมหลักๆก็เป็นท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ซึ่งคนที่ซื้อก็คือโชเซ่ มูรินโญ่นั่นแหละนะครับอาจจะมีการมาดึงตัว เข้าไปเสริมทัพก็ได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับอีกทีมหนึ่งก็คือคริสตัลพาเลซนะครับที่มองหาแบ็คขวาเพิ่มเติมกันอยู่นะครับแต่แมนยูก็เตรียมที่จะปล่อยในราคาสามสิบล้านปอนด์ด้วยซึ่งดูแล้วเนี่ยมันเป็นราคาที่ มันเป็นราคาที่แบบ คือถ้าเกิด ทีมใหญ่ๆมาซื้อหรือว่าทีมระดับล่างๆมาซื้อเนี่ยนะฮะระดับกลางๆมาซื้อเนี่ยมันก็คิดว่าเป็นดีลที่ราคาสูงพอสมควรนะเพราะว่าเราเนี่ยซื้อมาในราคาที่ไม่ถึงสามสิบเลยนะครับแล้วก็นักเตะไม่ค่อยได้รับโอกาสด้วยแต่ว่าแมนยูมาเคาะในราคาสามสิบล้านปอนด์เนี่ยมันก็เกินไปนะครับในระดับนั้นใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากปล่อยกันแบบง่ายๆนะครับ คือทีมเหล่านี้ก็รอในเรื่องของการลดราคาค่าตัวลงมานะครับจากสามสิบก็อาจจะมาเป็นสักสิบห้าล้านปอนด์หรือว่าสิบล้านปอนด์ต้นๆประมาณนั้นก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับนี่คือการเล่นข่าวกันออกมาจากเดอะซันนะครับว่า ทางโซชาเนี่ยเริ่มที่จะ เบื่อหน่ายนะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บเกี่ยวกับในเรื่องของการไร้การพัฒนาของนักเตะรายนี้แล้วก็เตรียมปล่อยนะครับนะซึ่งผมมองว่า เดียโกดาโลเนี่ยสัญญายังเหลือนะครับผม มองต่างจากเดอะซันเลยนะเดอะซันเนี่ยบอกว่าโซชาต้องการปล่อยแต่ผมมองว่าโซชายังให้โอกาสนะครับคือเดียโกดาโลยังเป็นอะไหล่ชั้นดีได้ครับยังเป็นตัว rotation ได้นะฮะ อีกทั้งสัญญาเหลือเยอะนะครับ แล้วก็อายุยังน้อยนะครับยังมีโอกาสพัฒนาอีกเยอะเลยนะครับอีกหลายปีเลย สี่ห้า ปีอะพัฒนาได้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็อีกทั้งนักเตะรายเนี่ย เล่นได้หลากหลายด้วยโซชาเคยบอกนะครับว่าเขาก็อยากเก็บนักเตะรายนี้เอาไว้อยู่กับทีมต่อไปคือเดียโกดาโลยังมีโอกาสนะฮะ แล้วก็เดียโกดาโล บางทีไม่ต้องเบียดวันบิซาก้าก็ได้ครับไปอยู่ด้านซ้ายก็ได้นะครับเล่นแบ็กซ้ายก็ได้ยามที่ลุคชอบาดเจ็บ นะฮะหรือไปเล่นตัวริมเส้นด้านขวาก็ได้เป็น ตัว เอ่อเหมือนกับปีกขวาก็ได้นะครับปีกซ้ายก็ได้เพราะว่านักเตะรายเนี่ยเล่นได้สองเท้านั่นคือจุดเด่นของเดียโกดาโลอีกแบบหนึ่งด้วย นะฮะ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมมองว่ายังไงดูแล้วโซชาก็ไม่น่าจะปล่อยนะครับเพราะว่าในเรื่องของสัญญาอะไรต่างๆมันยังโอเคอะนะครับแต่ถ้าพูดถึงในมุมมองที่จะปล่อยจริงๆถ้าเกิดเราใช้ไปอีกสัก หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลหลังจากเนี้ย แล้วนักเตะมีอาการบาดเจ็บแบบต่อเนื่องไร้การพัฒนาจริงๆเข็นไม่ขึ้นแล้วนะครับมันก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เนี่ยนักเตะเพิ่งย้ายมาได้ไม่นานสักเท่าไหร่นะครับก็พอสมควรแต่ว่ามันไม่ได้นานระดับแบบ สี่ห้า ปีเพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังมองถึงการให้โอกาสอยู่นะครับแล้วก็เรายังไม่ได้ใช้เดียโกดาโลแบบเต็มๆอ่ะนะครับอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่แรกๆอ่ะคือลองให้โซชาใช้แบบเต็มๆนะครับรอให้นักเตะมันหายแบบอาการบาดเจ็บแล้วก็มีความฟิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับถ้าเกิดอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างแล้วนะครับให้โอกาสทุกอย่างแล้วแล้วเข็นไม่ขึ้นก็คอยว่ากันอย่างที่ผมบอกไปนะครับนั่นคือมุมมองของผมด้วย นะฮะแล้วก็มีการเล่นข่าวกันออกมาจากเดอะซัน ซึ่งในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าน่าจะไม่ปล่อยนะครับอ่ะโอเคส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ส่วนประเด็นข่าวต่อไปครับ อันนี้เป็นในเรื่องของนิลสันซีเมโดนะครับ ก็เป็น ประเด็นเกี่ยวกับแบ็คขวาของเราอยู่นะครับ ซึ่ง มันมีข่าวเล่นกันออกมาจากสื่อดังของสเปนอย่างสปอร์ตนะครับ สปอร์ตเนี่ยเล่นข่าวกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยได้มีการติดต่อไปยังบาร์เซโลนาเพื่อสอบถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเนลสันเซเมโดนะครับ แบ็คขวารายนี้ ต้องการที่จะ ดึงเข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งแบ็คขวาเพิ่มเติมนะครับในช่วงฤดูกาลหน้าหรือว่าในช่วงซัมเมอร์เพราะว่าเนลสันเซเมโดเนี่ยมีข่าวย้ายทีมมาตั้งแต่เนิ่นๆแล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วแต่ก็ยังอยู่กับทีมต่อไปแต่ซัมเมอร์เนี้ย คาดกันว่าน่าจะโดนบาร์ซ่าโละทิ้งนะครับนะแล้วก็แมนยูก็มีข่าวแบบ มาโดยตลอดแบบต่อเนื่องแต่ว่ามันเป็นข่าวที่ไม่ได้จริงจังสักเท่าไหร่นะฮะ ผมก็เลย คิดว่าข่าวเนี้ยมันก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับจากประเด็นที่ผ่านมาก็คือเรายังมีในส่วนของวันบิซาก้าอยู่ยังมีเดียโก้ดาโลอยู่แล้วก็ยังมีดาวรุ่งอย่างอิธานแลสที่น่าติดตามอยู่นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องนี้ที่แมนยูจะไปซื้อเนลสันซีเมโดเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นดีลที่ยากมากนะครับแล้วก็เป็นดีลที่น่าจะไม่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าแบ็คขวาถ้าเกิดมันไม่ได้ปล่อยออกไปรายใดรายหนึ่งผมก็คิดว่าไม่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อเข้ามาแล้วก็เป้าหมายลำดับต้นๆของทางแมนยูเนี่ยเราก็ทราบกันดีก็คือในตำแหน่งตัวริมเส้นกองกลางกองหน้านะครับไม่ได้แบบมีปัญหาในเรื่องของแบ็คขวาเพราะว่าแบ็คขวาตัวจริงของเราเนี่ยมันมีวันบิซาก้าอยู่แล้วที่ทำได้ดีอยู่แล้วนะฮะเพียงแค่ว่าพัฒนากันต่อไปนะฮะในทิศทางที่ดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมคิดว่าข่าวเนี่ยเป็นข่าว gossip นะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นประเด็นที่เล่นกันออกมาจากสื่ออย่างสปอร์ตก็ตามสื่อทางของสเปนนะครับก็เป็นข่าวเชื่อมโยงกันนะฮะ อีกหนึ่งประเด็นที่มีข่าว gossip กันออกมาครับก็เป็นในตำแหน่งเซนเตอร์กันบ้างนะครับซึ่งเขาบอกว่าแมนยูเตรียมเปิดศึกกับทางซิตี้กับทาง Liverpool นะครับในการล่าตัวเบนไวเซนเตอร์ ดาวรุ่งของทางไบรตันที่ตอนเนี้ยปล่อยให้กับลีดยูไนเต็ดยืมตัวแล้วก็ผลงานทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับซึ่งประเด็นของเซนเตอร์เนี่ยผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับถ้าเกิดเรามีการปล่อยในส่วนของเซนเตอร์ที่เราไม่ค่อยได้ใช้อย่างสมอลลิงอย่างฟิลโจนอย่างโรโฮออกไปเนี่ยเราอาจจะมีการดึงเงินเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้นะครับอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นมีความเป็นไปได้แต่ว่ามันไม่ใช่เป้าหมายหลักของเรานะครับเป้าหมายหลักของเราผมก็เพิ่งบอกไปเมื่อกี้นี้นะครับซึ่งอาจจะ list รายชื่อกันเอาไว้แหละว่าเออเป็นเซนเตอร์ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ The Atlantic เนี่ยก็ให้เหตุผลมาด้วยครับว่าแมนยูเนี่ยก็ติดตามความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนักเตะรายนี้อย่างหนักนะฮะแล้วก็มีการติดตามในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ ของนักเตะรายนี้ด้วยแต่ถึงกระนั้นเนี่ย มีข้อมูลกันออกมาเพิ่มเติมนะครับเขาบอกว่าประธานสโมสรของไบรตันเนี่ยยังรู้สึกเกี่ยวกับในเรื่องของเบนไวว่า คือนักเตะดาวรุ่งรายเนี่ย ยังต้องการอยู่กับไบรตันต่อไปนะครับนะคือต้องการกลับมาอยู่กับไบรตันแล้วก็ต้องการเล่นกับทางไบรตันในช่วงฤดูกาลหน้าโดยที่ไม่สนใจที่จะ ย้ายทีมนะครับแล้วก็ ทางประธานสโมสรของไบรตันก็ไม่ได้รู้สึกกดดันเกี่ยวกับการเงินด้วยไม่ว่าจะยื่นมาในราคาเท่าไหร่ก็ตาม เขาก็ไม่สนใจนะครับเพราะว่าเขาต้องการเก็บนักเตะดาวรุ่งรายนี้เอาไว้อยู่กับทีมต่อไปด้วยนะครับนะนั่นคือความมั่นใจของประธานสโมสรนะนะฮะส่วนทางสโมสรที่ให้ความสนใจเนี่ยก็ต้องพยายามกันหน่อยนะครับเพราะว่าทางระดับ บิ๊กบิ๊กของสโมสรไบรตันเนี่ยยืนยันมาประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคก็ติดตามมันต่อไปนะเพราะว่ามันก็เป็นข่าวออกมาแบบเรื่อยๆเหมือนกันสำหรับเบนไวแล้วก็ประเด็นต่อไปครับมีการเล่นข่าวมาจาก Corriere dello Sport นะครับสื่อของอิตาลีเนี่ยมีการรายงานกันออกมานะครับว่าโรม่าเนี่ยมีการเจรจากับสองทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อขอยืดเวลาการยืมตัวนะครับซึ่งหนึ่งในนักเตะรายนั้นเนี่ยก็คือคริส สมอลลิงของเรานะครับที่ตอนนี้สัญญาจริงๆเนี่ยมันจะหมดในวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับซึ่งตอนนี้โปรแกรมการแข่งขันเนี่ยมันยังไม่สามารถกลับมาเตะได้ทำให้ต้องยืดออกไปอีกนะครับยืดออกไปเรื่อยๆตอนนี้ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรซึ่งแมนยูก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องของการ ใช้จ่ายนี่สินะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยจะมีการบวกเพิ่มไปไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับก็ต้องติดตามกันดูนะครับเพราะว่าเรื่องของสัญญาตอนนี้มันก็มีผลกระทบในหลายๆด้านนะครับมันทำให้สัญญาผิดเพี้ยนกันไปหมดเลยนะฮะก็เข้าใจในเรื่องของสถานะตอนนี้ที่การแข่งขันกลับมาเตะไม่ได้นะครับนะต้องระงับกันไปก่อนทำให้สัญญามันก็ยืดออกไปอีกด้วย เพิ่มเติมกันในเรื่องของชูอัลฟิลิกนะครับก็คลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะผมได้มีการเคาะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้วนะครับซึ่งผมบอกว่า มันมีการรายงานมาจากสื่อฝรั่งเศสนะครับแต่ทีเนี้ย มาคลิปเนี้ยผมไปเช็คดูอีกรอบหนึ่งมันมีการเล่นข่าวมาจากสื่อดังของสเปนอย่างอาร์ตเลยฮะ อาร์ตเนี่ยมีการรายงานกันออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยได้มีการทำการติดต่อไปยังแอตมาดริดเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวชูอัลฟิลิกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่มันมีกระแสหนึ่งที่เล่นค้านกันออกมานะครับก็คือ เอ็ม อี เอ็น สื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์บอกว่า แมนยูเนี่ยยังคงมุ่งมั่นที่จะคว้าตัวจาดอนซานโชแจ็คเกลิสหรือว่าเจมส์เมเดสันมากกว่าที่จะเป็นชูอัลฟิลิกซึ่งการย้ายของชูอัลฟิลิกไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับนะมีการเล่นย้อนแย้งกันอาร์ตบอกว่าแมนยูให้ความสนใจแล้วก็ติดต่อไปแล้วนะครับติดต่อแอตมาดริดไปแล้วในการซื้อตัวชูอัลฟิลิกเพราะว่าแมนยูสนใจมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วสมัยที่นักเตะอยู่กับทางเบนฟิก้าก็คือแบบเช็คเช็คฟอร์มจนแบบเช็คไม่รู้เท่าไหร่แล้วอะสอบถามข้อมูลไม่รู้เท่าไหร่แล้วแต่ว่านักเตะเลือกย้ายไปตอนนั้นเองนะครับแต่ตอนนี้มันมีช่องว่างเพราะว่า ทางแอตมาดริดมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินพอสมควรนะครับตามข่าวที่ได้มีการรายงานกันออกมาก็เลยทำให้แมนยูจะใช้ช่องว่างช่วงนี้เข้าไปติดต่อ นะฮะก็อันนี้เป็นสองกระแสที่เอามาฝากกันเพิ่มเติมนะครับนะนะฝั่งอังกฤษบอกว่า แมนยูไม่ซื้อฝั่งสเปนบอกว่าแมนยูเอาแน่นะครับอ่าโอเคก็เป็นสองกระแสที่ทุกคนต้องกรองกันหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นผมผมก็เชื่อฝั่งอังกฤษนะนะครับแล้วก็เชื่อฝั่งในส่วนของสื่อท้องถิ่นมากกว่านะฮะ แล้วก็เรื่องราว ที่ออกมาจากสื่อสเปนอีกสื่อหนึ่งนะครับก็มีการเล่นข่าวในเรื่องของอุสมานเดเบเล่นะครับเขาบอกว่าตอนนี้แมนยูกับทางอาร์เซนอลเนี่ยกำลังชั่งใจเกี่ยวกับการ ติดตามในเรื่องของการคว้าตัวอุสมานเดเบเล่ แนวรุกของทางบาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่านักเตะรายนี้มีวี่แววว่ากำลังโดนโละออกจากทีมทำให้แมนยูกับอาร์เซนอลที่เคยเป็นข่าวมาก่อนหน้านั้นน่ะก็เห็นช่องว่างแล้วก็อาจจะกลับมาพิจารณาการย้ายทีมนักเตะรายนี้อีกครั้งนะครับโอเคนี่คือเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะฮะที่เอามาฝากกันก็แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ